แม่ค้าหลายหลาย เขาก็ขายอยู่เนี่ย แล้วคนก็มีคนซื้อเนี่ย โอ้ยไปน้ำล้มหมดแล้ว
โอ้ อยู่กับตลาดเมืองยางด้วยครับ ตอนนี้ลม โคตรแรง อัดวิดีโอจริงๆด้วยเนี่ย
เอาไปทำไม
อัดลง YouTube ลงเล่นเฉยๆนี่แหละ อยู่กับตลาดเมืองยางอะเด็กนี่ ลงเล่น แม่งลมอย่างแรงคนขายของก็ขายไม่ได้
เฮ้ยน้องหมาเห็นไหม
<laughs>
น่ารัก
น่ารักนะ
เบียร์ไปเสียวะ เก็บหมูหยาไปแล้วอันนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับแล้วเนี่ย
หมูมันขี้ดินไงใช่นะ
เออ
เป็นหยามันนี่เดี๋ยวเป็นไฟ
ไปเดินกับตลาดนอก
นี่ไงหอยที่เขาขาย3 โล 100หรือเปล่า
อะไร
นี่นะหอยอะไรกันเนี่ยนะ
อ๋อ
มีน้อง
เป้าจังไหนมันก็ได้ขาย
โอ้อันนี้กินซูเขา เอานี่ก็ได้นี่
ก็ตัวใหญ่ดีเนาะ
นี่มันสูงกันแล้วสูงกันเลย สูงแล้วเนาะ
ปกติก็เป็นแบบน้ำ
สูงแล้วนี่
แล้วเขาขึ้นแต่เบี้ยเขากินเลย
<laughs>
เพราะยังไงน้ำมันใหม่เนาะ
ไปมักใหม่ๆ เอาอีกไหมเนี่ย
ขายจากไหน
เอาตัวนี้มัน
พัดมาแล้ว ระวัง นก
ผมไปแล้วผมมา
แต่ประมาณนี้มันก็เหนียวดีเด้
ไม่ตรงนี้มันยังเป็นน้ำอยู่เลย
ก็นี่แหละมันแค่แต่ไม้ต้อง
เนี่ยเขาบ่รับสายทำไมโทษทำห่าง
อืม อยู่แล้วนี่แหละ มันเป็นน้ำมึกมันเฉยๆประมาณนั้น
เอาไปเฮ็ดให้เพิ่น เห็นแล้วมาแล้ว อ๋อมึงเที่ยวมึงเก็บกันหรอวะ มันกลายเข้าไปแล้ว มันไปสั้นเอาเนาะ ลงเรื่องไปนี่น้ำมันใหม่ๆตัวนี้
เออ
หั่นให้น้ำเลยนะ หั่นหน่อยๆเนี่ยนะจ๊ะ แต่ว่าหั่นอันใหญ่ดอก เอาปิ้งไก่ไปนี่ค่ะคุณ
ไหน พรุ่งนี้เช้ายังขายต่อได้อยู่มั้ง เอ๊ะว่าไง ครับ ตลาดเมืองยาง วันที่ เท่าไหร่วะเอ้ยวันนี้มันที่อะไรนะ <laughs> น่าจะ5-6นี่แหละ มีนา65สวัสดีครับ